ส่วนเรื่องที่สองนะครับทางพรรคเองก็ขอให้สสนะครับโดยเฉพาะ ขณะนี้เนี่ยมีการประชุมร่วมรัฐสภาในวันพรุ่งนี้เป็นการเรียกประชุมแม้แต่อาจจะเป็นเรื่องเร่งด่วนเพราะว่าเป็นเรื่องที่จะมีการประชุมร่วมกันของทั้งสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาก็กำชับให้สสเนี่ยเข้าร่วมประชุม ในวันพรุ่งนี้เพราะองค์ประชุมเนี่ย ทางรัฐบาลเองนะครับ ก็ต้องเป็นหลักในการประชุมซึ่งเสียงการประชุมในพรุ่งนี้ที่จะผ่านความเห็นชอบในด้านที่ทางรัฐบาลได้นำเสนอผ่านรัฐสภาเนี่ย ต้อง319เสียงนะครับก็กำชับให้สสเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องที่ทางพรรคขอความร่วมมือกับสสที่เป็นกรรมาธิการนะครับให้เข้าร่วมประชุม ในทุกคณะนะครับและที่สำคัญ ก็ห่วงว่าการทำหน้าที่ที่ผ่านมาเนี่ย บางครั้ง กฎหมายบางสำคัญบางฉบับเนี่ย กรรมาธิการต้องมีการพิจารณาเพราะนั้นขอให้สสเองทำหน้าที่เป็นองค์ประชุมในกรรมาธิการด้วยนะครับเพื่อจะทำให้ พรรคเองเนี่ย ได้ทราบ รวมถึงการผลักดันกฎหมายเนี่ยก็จะเป็นไปตามที่เป็นตามมติพรรคที่ได้ดำเนินการไปนะครับนี่คือสิ่งที่ถ้าสสเองขาดประชุมเนี่ยพรรคก็จะมีการพิจารณา ในเรื่อง บทที่จะลงโทษต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นการแจ้งจากที่ประชุมพรรครวมถึงการประชุมในวันนี้นะครับ